โอ้ยนะปีใหม่ทีแล้วก็ใกล้วันเด็กเข้ามาด้วยหาของขวัญให้กับเด็กๆนี่เมื่อยเหลือเกินเออบ่นนี่คุณพ่อคุณแม่เขาจะรู้ไหมเนี่ยเรา อ่ะ เราก็ต้องคิดถึงว่าตอนสมัยเราเด็กๆบ้างเนาะคุณผู้ชม สวัสดีครับคุณผู้ชมครับสวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับก้าวเข้าสู่ปี สองพันสิบสาม อย่างเป็นทางการและก็เขาเรียกว่าสัปดาห์แรกของการทำงานของเรานะครับกับรายการ Music Love Live นะครับหน้าที่ผมดีเจเสิร์ชยังคึกคักดึกดึกแบบนี้อยู่นะครับที่ ที เอ ที วี เนาะนะฮะความสบายอกสบายใจนะฮะแน่นอนผลงานเพลงคุณภาพนะฮะของศิลปินคุณภาพเยอะแยะมากมายนำมาฝากกันนะครับแต่ว่าแหมปีที่ผ่านมาเราก็สูญเสียอะไรเยอะแยะมากมายในวงการเนาะนะครับไม่ว่าจะเป็นศิลปินดารานะฮะครูนักแต่งเพลงนะหรือจะเป็นศิลปินเองนะครับโอ้ยเยอะแยะไปหมดนะครับมาปีใหม่แล้วหลายคนบอกเจ็ดวันอันตรายเป็นยังไงนะมันทำไมเพิ่มขึ้นกว่าเดิมเนาะนะฮะอยู่ที่พวกเรานะฮะความประมาทเท่านั้นแหละนะที่เราจะต้อง ลดนะเรื่องของ ดื่มแล้วก็ขับ นะเมาแล้วก็ต้องพักนะฮะอันนี้คือสิ่งที่เราต้องระมัดระวังนะความประมาทด้วยนะครับบางครั้งขับรถขับราบนท้องถนนเกิดความคึกคะนองขึ้นมาอะไรเงี้ยนะฮะปาดหน้าตัดหน้าโอ้ยนะฮะก็เขาเรียกว่าอารมณ์ร้อนไม่ได้นะครับนี่คือสิ่งที่เราต้องคิดนะว่าเอ๊ะสามร้อยหกสิบห้าศพเลยนะ นี่คือประเทศไทยนะครับ เฉลี่ยวันละคนเหรอต่อปีอุ้ยไม่ใช่อันนี้แค่เจ็ดวันอันตรายนะฮะแต่ว่าเลขมันสวยไงนะฮะออกมาตั้งแต่วันที่ยี่สิบเจ็ดใช่ไหมจนถึงวันที่สามที่ผ่านมานะครับสามร้อยหกสิบห้าศพนี่ก็ถือว่าเยอะแล้วนะนะครับและจังหวัดที่เป็นจังหวัดท่องเที่ยวซะส่วนใหญ่นะครับที่มีผู้เสียชีวิตเยอะนะอย่างเชียงใหม่เงี้ยนะนครปฐมนะฮะเมืองที่จะต้องผ่านถึงภาคใต้นะฮะกรุงเทพมหานครนะฮะนี่ขนาดที่แบบปีใหม่แล้วก็รถว่างนะนะฮะจะเอกันแบบเขาเรียกว่าใจตรงกันนะฉันก็จะไปเธอก็จะมาต่างคนต่างไปต่างคนต่างมาเอาจะเอกันเข้าให้นะฮะอุบัติเหตุก็เกิดขึ้นความเสียหายก็เกิดขึ้นนะครับวันนี้เดี๋ยวเราชมมิวสิกวิดีโอให้สบายใจกันแบบ สองงานเพลงเลยดีกว่านะครับจะได้สบายใจมากยิ่งขึ้นและก็หลังจากนั้นเราจะได้พบกับโชว์ของเด็กๆนะครับนี่ต้องบอกว่า Art and Culture นะครับอาจารย์ ครูหน่อยนะฮะครูหน่อยนะอาจารย์ผู้ฝึกสอนสำหรับน้องๆนะที่เราเรียกว่าครูหน่อยจะสอนเด็กๆให้มา สร้างความสนุกสนานในรายการของเรา Music Love Live ยามดึกแบบนี้กับผมดีเจเสิร์ชเดี๋ยวสักครู่แล้วกันนะฮะและแน่นอนนะฮะผมก็เชื่อนะว่าของขวัญวันปีใหม่ที่หลายคนบอกอุ้ยถ้าเป็นฝรั่งเขาเรียกว่า Boxing Day นั่นนะผ่านไปตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก ธันวาแล้วหลังวันคริสต์มาสแน่นอนฮะประเทศไทยก็ส่วนใหญ่ก็พอหลังจากเขาดาวอะไรเสร็จสับหลังจากวันไหนก็แล้วแต่ตื่นขึ้นมานะฮะจะแซนต้าแซนตี้คุณพ่อคุณแม่มีของขวัญมาให้เด็กก็มักจะแกะเลยทันทีนะครับ เเราไม่จำกัดว่าวัน Boxing Day หรือไม่ Boxing Day แต่ว่าวันนี้เด็กๆมาทั้งทีนะฮะก็เตรียมข้าวของ ของรางวัลเยอะแยะมากมายเตรียมพร้อมมาให้เด็กๆด้วยนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราไปชมมิวสิกวิดีโอกันก่อนละกันนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาสนุกสนานกันบนเวทีนี้กับเด็กๆของเราในช่วง Happy New Year ไม่ใช่ Happy Birthday นะอะไรอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวสักครู่ครับ
หาการดอวยพรก่อนถึงธันวาซื้อมาจนเก่าเพื่อส่งให้สาววันขึ้นปีใหม่ กับเธอฉันดูเคอะเขินอยากเกินหาคำบรรยายเป็นสื่อความหมายจากใจถึงเธอ เป็นการอวยพรแผ่นเดียวของปีที่ฉันมีอยู่อยากบอกให้รู้ทั้งใจเสนอ อาจเป็นเรื่องธรรมดาอ่านมาหลายใบจนเบลออยากรู้ใจเธอใครคนที่หวัง ยังคงมีอีกมากมายร้อยชายไม้เป็นคู่สอนส่งบัตรอวยพรให้เธอสุขี ร่ำรวยของขวัญเลอค่าของฉันราคาไม่มีทุกวินาทีวันกลัวเธอมา ขอแค่ส่งยิ้มอิ่มไปทั้งปีแค่นี้เกินพอไม่คิดจะขอฝันไปไกลตัว กลัวเธอมากมีคนจองเกรงใจแค่เพียงส่วนเกินคำใดจะกลั่นให้ตรงกับใจ ยังคงมีอีกมากมายร้อยชายไม้เป็นคู่สอนส่งบัตรอวยพรให้เธอสุขี ร่ำรวยของขวัญเลอค่าของฉันราคาไม่มีทุกวินาทีวันกลัวเธอมา ขอแค่ส่งยิ้มอิ่มไปทั้งปีแค่นี้เกินพอไม่คิดจะขอฝันไปไกลตัว กลัวเธอมากมีคนจองเกรงใจแค่เพียงส่วนเกินคำใดจะกลั่นให้ตรงกับใจ
และถึงสิจน ขอให้คือคำเว้า พอมีเพียงสอง เฮา กะสุขใดคือว่า เมื่อที่สามอย่ามีมา มีสองเฮาเท่านั้น ฝันคง พอแต่เรื่องจริง ต่อให้เลยแม่โลกหมุนโลกกิ่งทุกทุกสิ่งสิแปรหนี ขอเพียงสองเฮา มี ฮักกันเฮยบ่ไม่ มาง โลกจะเปลี่ยนผันดึงเอาขึ้นวันไปพร้อมทั้งมันขอเพียงเรารักกันรักกันทุกชั่วโมงยามโลกจะหมุนไป หมุนไปอย่างไรก็ตามเราไม่อาจห้ามเลยนะการเวลา มีเพียงสองเราจะสุขหรือเศร้าไม่มีปัญหา เธอจนปัญหาหนักมาฉันอยู่ตรงหน้าฉันจะคอยปลอบใจ วันหมอกชีวิตนั้น คงมีวันเห็นฟ้าสดใส คงเปิดทางแสงสว่างอำไพ ให้ทางสองใจใช้ชีวิตร่วม กัน วันเดือนเสาร์ยังมีเดือนเพ็ญเป็นปีผ้าแจมแนมดูท้องฟ้าสีหน้าของนวลชีวิตคนมีแต่มืดล้วนๆสิบ่แจมกันหรือเพิ่นสองมือเฮาต้องคือกันและแข่งขันกันได้ขอเพียงให้แต่สองคนเฮาเป็นมันเป็นแกนกอดกันไว้แน่นๆใจนั้นบ่เหงา กอดเย็นกอดเช้ากอดไปทำงานพบหัวใจชื่นบานสู่งานเออวันใหม่ เลิกงานโทรหา ห่างหน้าไม่ห่างใจไกลเหมือนอยู่ใกล้ใจเหมือนป่าทงโก สุขหรือทุกข์ขอเพียงสองเราเมื่อสามไม่เอาไม่อยากเป็นข่าวเช้าโชว์ ไม่จำเป็นรวยหรือจนคนใหญ่โตถึงไม่สวยไม่โก ขอใจสัตย์ซื่อต่อกัน นอกนั้นไม่ขอให้มากรักแล้วอย่าจากแค่นั้นเป็นพอจริงจังจริงใจต่อกันคงไม่มีวันต้อง นั่งใจฟอเพียงเธอแค่นั้นฉันพอฉันจะไม่ขอรักใครอีกเลย มีไผสีมายันมาเยยมีไผสีมายันมาเยยเขาจนละเพิ่นเบาห้อง ใช่เอ้ยเจ้าอย่าได้นังกุมคำเบาแต่ละคนจนกะสร้างขอมีอายพอใจทุกปันใดน้องสิทนเพื่อเจ้าหิวปันใดคำเดียวสิบ่เบาขอเพียงสองเฮามีใจ แท้